นี้นักสืบเขาเปลี่ยนมุมมองในการคุยนิดนึง เพราะว่าหมดแรงเล่นหลายฉากแล้วก็กินเยอะง่วงมากเลย ก็สิ่งที่นักสืบอยากจะพูดวันนี้อยากจะแชร์วันนี้คือเรื่องของความสร้างสรรค์ในการแสดงนะ พวกเราคิดว่าไงฮะ อะไรคือความสร้างสรรค์ในการแสดง ความสร้างสรรค์บางคนอาจจะคิดว่ามันเพราะเป็นศิลปิน คนคนสร้างสรรค์ก็ต้องก็คือศิลปินนะพอบทเป็นแบบนี้เขาก็สร้างขึ้นมาเพิ่มอีกเพื่อให้เป็นอย่างนั้นเพื่อให้เป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่จริงๆแล้วอ่ะไอ้การวิธีนั้นอ่ะมันจริงหรือเปล่า เพราะว่าปลายทางของการสร้างสรรค์มันต้องจริงถูกต้องไหมครับ ถ้ามันไม่จริงมันก็ก็เฟกนั้นการสร้างสรรค์จำเป็นจะต้องจริงนะครับ แต่ถ้าคนเล่นพยายามสร้างด้วยตัวเองขึ้นมานะหาช่องว่างในบทแล้วก็สร้างเพิ่มอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้ดูดีอย่างนั้นอย่างนี้เพื่อให้ใครดูดี เพื่อให้ตัวเองดูดีนะเพื่อให้บทมันสมบูรณ์แบบทำตัวเป็นนักเขียนบททำตัวเป็นดีไซเนอร์ทำตัวเป็นผู้กำกับ ผมว่ามันไม่จริง อันวิธีการที่เราจะสร้างสรรค์ได้เพื่อให้มันเกิดความจริงก็คือเราต้องสมาธิให้ถูกที่ อย่างที่เราทราบกันนะ ปัญหาการแสดงแทบทั้งหมดมันเกิดจากสมาธิผิดที่ ใช่ไหมครับ กับอีกอันนึงคืออะไรฮะ เข้าใจการแสดงผิด ดังนั้นไอการสร้างสรรค์ที่ทำเพื่อตัวเองที่คิดในฐานะนักแสดง แล้วอยากสร้างสรรค์ให้มันดีงามขึ้นเฟกแน่นอน แต่ถ้าเกิดเราสมาธิที่คนอื่นหรือสิ่งอื่น หรือที่สถานการณ์ โดยรวมคือที่ปัจจุบัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิ่งต่างๆที่เราไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้น มันก็จะเกิดขึ้น อันนั้นผมเรียกว่าความสร้างสรรค์หรือ creativity ในการแสดงนะครับ และผลมันคือจริง ทรงพลังอัศจรรย์ เกิดขึ้นได้ยังไง แม้กระทั่งนักแสดงเองก็ยังไม่รู้ว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง ผู้กำกับเองก็งงว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง อันเนี้ยนะครับนะนักสืบพูดเรื่องนี้ได้ เพราะว่าเปลี่ยนมุมมองในการคุยกับพวกเรา นอนคุยนะครับ โอเคนะ อย่าถือสากันนะ ไปเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ